ไอ้เทวดามันวิ่งฮะต้นมะขามเทศอะเมื่อกี้ บอกเฮ้ยมันเลยเนินไปหน่อย
I won my last match.
มึงจะไปนอนแต่กูมีก็เพราะเดี๋ยวมีดล้นใส่หัวเด้
I got the triple elimination medal.
I won my last match.
ไอ้คนเต้นท่าเซ็กซี่มัน
เอ้
ไป
I got the
ยไม่น่าเชื่อพี่
อยู่ไหนวะ
quadra elimination medal.
ยอดเล่นแหลง แรง
ฮะ
มันคืออะไรอะ
นี่ไอ้คนเต้นท่าเซ็กซี่มันนี่โอ้เวลากูหมดแล้วมั้ง เอ้ยเต้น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 
เออ
หมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป
อืม
เออฟิล์มหัวเครื่อง
พิมพ์ไหนเสื้อบีสีชมพูหัน พิมพ์ได้
โอ้ยเย่แม่งให้
ไหนวะ
ปุยฝ้ายวะ
นี่ หมดอีกแล้วอะ
เฮ้ฮ่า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  แล้วมึงคือมาโฟกัสแบบ
เนี่ยมัน
หัวเครื่องผมมาโฟกัสอย่างชื่อสองคนกับกูเนี่ย
เออใครเรียกว่าฮานาบิเลย
ไอ้เหี้ยมึงว่าโฟกัสอย่างชื่อกูสองคนที่เป็นในนี่อันดับสองอันดับสาม
ใครบอกแล้วพี่เขาไปขาพ่อไอ้
ฮานามิฮานาบิดี
เออผมบอกไอ้ใครบอกแล้วพี่เขาไปขาพ่อมัน ไม่จำขึ้นใจได้เฮีย
อืม
ทุกเกมด้วยนะ
แม้พอลงเพียบเลยวะ ลงใส่ดีวะลงภาษากลางแม่ง
Watch out!
มองนี่สองไอ้มองนี่สามคน
ผมสี่
สองคนแต่ขันลงไปวันนี้ฟิล์มแต่ทำเกาหลับฟิล์มเลย
โอ้โอ้จะตายตายโอ้
ไม่ต้องห่วงดับยอดดับยอดอยู่ที่ที่ปลอดภัยแล้ว
ดาบย่ออยู่ที่ปลอดภัยไม่ดูเพื่อนล่องทิ้งเลยพี่ยอ
<laughs> เดี๋ยว
พี่ยอกไม่ดูเพื่อนล่องทิ้งเลย พี่เห็นตัวมันมั้ย
โอ้ยมาฟังแดง
กูไม่ตายนี่เพื่อน ทำหน่อยพี่
แม่งเอ้ยนอนหมอบอยู่บนกำแพงไอ้ขวด
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยขอไปพักหาที่สงบสงบนั่งเล่นกันเลย ไอ้เหี้ยค่อยๆไปค่อยๆไปละ
ก็ไปหานั่งหมองจิ้วดีกว่า
เรื่อย
ว่ามัน
อุ้ย
ๆผมจะไปอยู่สเวย์แล้ว
อู้ที่ปลอดภัยแล้ว
บักสเวย์อาฮาอาฮา
อายุคามิชากีกันแป๊บหนึ่งเด้อ
เฮ้ย
วีอยู่ท้ายแมปปัจจขาว
มาอย่างงี้ก็ลงตรงนี้แล้ววะ
ยอดเจอกันเด้อ ผมโดดแล้วเด้อไอ
จะมาตีเข่าอย่างตอนนี้พี่
ฮะ
เจ้าจะเป็นยังไง
ว่าเขาไม่ใช่ ลงเมืองแค่นี้ มึงยินกี้กี้เดี๋ยวกู
อ๋อ นึกว่าเจ้าจะไปจี
จะต้องไปกี้เขา
เออคนก็นึกว่า เออคนก็นึกว่าเจ้าจะไปจีเข่าเจ้าจะมาจีเข่าอย่างย้ำเลย
ไปตอนกูหูคือติเพี้ยนเตี๋ยวอยู่ไอ้นี่
เนี่ยค่อยบอก
กี้ว่าอะไรเนี่ย
ค่อย ค่อยบอกแล้วค่อยป่วยแต่ดอกนั้นแล้ว
ไอ้ลงแค่แมวกู ไอ้สำหรับ
โอ้เก่งว่ะ
อ๋อไอ้
ไปลง ทางด่วนมา
Don't give up. Your teammates can still
เฮ้ยเหมือนจ่าพนม เลยว่ะ
เออแกเข้าไปอีเวนต์นั้น
recall you.
อีเวนต์ใหญ่ตรงที่ <laughs> ต้นเครื่องนั่นนะ
ก็ได้ยินพี่อาร์บอกว่าลงแล้วอ้ายว่าสั้นลงเลย
ในหัวละเห็นว่าเราไป กันลงแล้วไอ้ว่าเพิ่งแมวเนาะไอ้ ไอ้ข่อยกันลงแล้ว ลงถ่ายแมวด้วย
โอเคได้ทั้งกระทะได้ทั้งโอเคได้ทั้งกระทะได้ทั้งปืนพกละไอ้เหี้ยขอบอทสามตัวจบเลย
คาถาสงสัยไอ้เอาไปทิมแล้วหรอวะ ไอ้น่าจะใส่บัตรไปเรียบร้อย
ค่อยเอาอันนั้นทิมอะไอ้เหี้ยวะ กำจัดคน10 คนในไอ้เหี้ย arena เหี้ยนั่นน่ะ
มีเดี๋ยวหรอ
มี
มีแต่แต้มสงคราม50แต้มบ่แม่นติ
ไม่รู้มันในเหี้ยของผมมันมีอะค่าไอ
จะทำร้ายหรอพาหนะ
้ อันนั้นผมทำเสร็จไปแล้วไอ้มันบอกว่าอย่ากำจัด10 คน arena เหี้ยอะไรของมันนะผมก็เลยใช้บัตรทิ้งไปเลย
ได้รับ
ทำร้ายเพื่อนร่วมทีม10 ครั้งอ่ะ
50 แต้มจากเขานะ โอ้อันนั้นง่ายเลยไอ้
อ๋อเหรอ
อันนั้นง่ายสุดๆเลยคดีทำลายนี่
เมื่อกี้นี่ผมก็เกือบตายแล้ว
ไม่ได้เพราะศัตรูเลยนะ
เหี้ยระเบิดหย่อนลงหัวเหี้ยอีกนิดเดียวอ่ะ ผมได้ไปกับมันแน่
ขำ ขำหลังฟรีไปหน่อยเดียวนะระเบิดลูกนั้นเนาะ
โอ้มันโดดเกาะข้างฝาพี่อะโดดเกาะข้างฝาแล้วก็
อืม
เด้งมาเหมือนแมวมาอยู่เกาะ
I'm recalling a teammate.
รั้วแล้วก็ โดดมาอีกรอบยิง
Thanks.
ยิงผมอ่ะ เหมือนจ่าพนมเลยว่ะ
เนาะ กูพูดถึงว่ากูบักไอ้เหี้ยกูตกใจเลยไอ้สัตว์กูว่ากูมึงเห็นทางเขาไอ้กูก็เข้ามาเลยเนี่ยออกกูออกบ่ได้
เอ้ยขอบใจเด้อ เดี๋ยวพี่มาหาปืนก่อน
ทีหลังบ่ต้อง นึกว่าจะไปเล่นเนี่ยไอ้
อย่างแรงเลย รีบๆเลยให้รีบเลยมีโอกาสให้ทุบเลยอย่างเร็วเลยอยากเล่น
ๆโอเคปืนพกเสร็จ เดี๋ยวกระทะ
โอ้ยเวกซัตเตอร์กูอยู่ไส เออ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 อย่ายิงหนูอย่ายิงหนู อย่ายิงหนูสิพี่
มันยิงหนูแล้วมันจะยิง มันไม่ยิงหนูหรอกมันจะยิงพี่นั่นแหละ ไอ้ย่ากูย้อนกลับไปเสาชุบก่อนเลย
ไอ้เหี้ย มาจากใส่ไว้ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตั้งตัวเลยไอ้สัตว์
กูย้อน กู
เอ้า
ปืนก็ใส่บ่ได้เหี้ย
ย้อนกลับไปเสาชุบก่อน
ตรงนั้นมีคนเหรอ
ยาง
เลย
กูเลย
พี่อะ
มันขับรถมาจากไหนไม่รู้
อืม
ไอ้ย่ากูย้อนกลับไอ้ย่ากูย้อนกลับไปเสาชุบเลย
ไอ้เหี้ยกูอย่างหาตัวเองเลยดอกนี่ ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้เตรียมเลยกูหาปืนอยู่เลย นี่คือปืนมั่วตัวเหลียงอยู่เลย
อ่า
I'm
มีใครจะ
ถือปืน
recalling a
ตายอีกไหม
มนใส่กันอยู่แล้ว
teammate.
ฮะ
มีใครจะตายอีกไหมจะได้อยู่ที่เสาชุบทีเดียว
Thanks.
ไม่เป็นไรก็เหลือแต่มึงเนี่ย ไอ้นี่บอดปลอม
ผมขอได้ไหม
อยู่หน้าพี่เนี่ย
ผมจะฆ่ามันเอง
Marked a location.
กำลังไปด
เนี่ย้ยิงอยู่เนี่ยแปะแปะ
วยความเร็วสูง
บอทปลอมมาติ
แปะเนี่ยมึงมาทางนี้เจอมันพอดี
โอเคได้กำลังไปพี่
เฮ้ยพี่อะพี่อะพี่อะลงมางั้นโดนมันนะโดนมันนะโดนมันนะมันยิงหลอก
หลังรถตู้บอกว่าแม่นนะ มาโหลด
Marked a location.
มาโหลด
อ๋อเห็นแล้ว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 
มาโหลดมามือนี่บ่ย่านไผดอกเด้อ อือ อือดอกเดียวเข้าหัวเน้นๆเลยวะ
ตายเลยบ่
เอเคอยู่นี่ไหม
I got supplies.
ตายแล้วบ่
ตายแล้วบอทจริงนี่แหละ พี่นั่นแหละหลอกตัวเอง
ไม่มันยิงเงี้ยมันยิง เงี้ย
นั่นแหละ
เงี้ย
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละไม่งั้นคนมันจะหลงกลง่ายอ่ะ มันแยกไปแยกแทบไม่ออกเลยระหว่างคนกับบอทอ่ะ
วิ่งแล้ว จวดแล้ว
พี่บอกว่ามีอย่างที่เสียเราย่างใส่แม่งเลย
อืม อย่างเงี้ยขนาดคนแท้ๆผมยังจะเอาคาถาตีเลย นับภาษาอะไรกับบอทวอร์ม
ภาษาหยังก็บอทแท้
ดู
อืม
บอทปลอมมากัน
เทวดามันอยู่ไหนวะเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ยัด
just นายะ
โอเค
ที่ออกเสียงไม่ถูกมันต้องอ่านว่ายัดนะยะ
คนเยอะ
อ๋อ ยัสนายะ
<laughs>
เว้ย
อืม
ไอ้ระเบิดหกลูก
พี่ผมขอครึ่งลูกเลยไหมระเบิด
โอ้ ถ้ามานั่งแงะกันก็
ขอครึ่งลูก ผมขอไอ้
แตกใส่หน้าแล้ว
ผมขอไอ้ครึ่งควบลูกพี่
ขอแค่สลัดก็ได้เนาะพี่เอาตัวระเบิดไปผมจะดึงออก
เราไม่กินแต่กินแต่เล่นการพนันนะมึงอะ
แบ่งกันเลย
อืม ครึ่งครบลูก
อืม
ลูกครบครึ่ง เขาพูดกันยังไงวะ
พอเหอะ กูเมาตั้งแต่ไอ้ครึ่งควบลูกแล้ว
ก็เรียกกันยังไงวะ
โอ้ยเคว่ะเฮ้ยพี่อะกองแดงตก
อืมไหนวะ
ปูน
โอ้
ไหนวะ
หลาก หลากเสียงยาวปานนี้ไปเอารถพี่
Marked a location. Marked a location.
ไปให้เจ้าอยู่
ง่ายก็ โอ้อยู่ในน้ำ ง่ายแล้ว
หลากหลากเสียงยาวปานนี้
น้ำไม่พอน้ำไม่พอต้องนั่งเรือไปอีก
เออเป็นไงมาไอ้เหี้ย ยาวปานนี้นาสิพุ่นละต่อ 3,000 เมตร
แม่เกือบฮอดกอพุ่นดูนะ เกือบฮอดกอพุ่นตัววันนี้ แม
ถ้ายาวปานนะ
่
นาสิ3,000 เมตร ปูน
พูดมาสั่น เรียนหันหลังให้ไวไวไว ว่าสนใจเลย
เป็นบอทหรือคนไปตายไทยเบิดวะไอเออวะ ต้องนั่นด้วย ยอดมีตังค์เหลือสักบาทหนึ่งไหมพี่
มีหน้าตู้เลย
มิม มิมิ
มี
มิมิ
มาเก็บตังค์แม่งเสียกเอาเข็มฉีดยากูไปอีก
อะไร
มึงอะ
เข็มฉีดยาไหน ผมยังไม่ทันได้เก็บอะไรเลย
รู้แล้ว
เอามีเรืออยู่ลำหนึ่งพอดีเลยเว้ย
มันมีเรืออยู่
มีรถหาบอทเล่นแล้วเว้ย
ยูโทเปีย ยูโทเปียเอโทเปียจริง โอ้เห็นชี้แม่กูอุตส่าห์ออกมายังไก่โคตรแม่มันนี่
มีใครคูณแปดปะ
ตกตรงนู่นอีกแล้วตกนู่นอีกแล้วจะตกอีกแล้วจะตกอีกลูกหนึ่ง
คูณแปดคูณแปดไม่เอาผม
ไหน
พี่ฮะ เครื่องบินกำลังไป
ไหน
ขวา ถ้าออกมองทางทะเลเอาขวาเอ้ยไม่ได้ว่ะมันออกมันตกตรงนี้
มันตกแล้ว
หลังยัดหลังยัด หลังยัดเสาชุบ
หลังยัดนะยะ
ไอเทวดามันอยู่นี่เหรอ มันมาเป็นอยู่มันอยู่มาเป็นเพื่อนเนี่ย
บอทก็ไม่เจอคนก็ไม่เห็น
เทวดาลุงมาแล้ว
อยู่ยากเกิน
ลุงมาแล้วไอ้น้องไม่ต้องห่วง
กลายเป็นลุงละ
หนักกว่าเดิมอีก ปะ
ตกลงอยู่ไหนเนี่ย
ถ้าจริงๆถ้าเรียกก็ต้องเรียกลุงนะหมอ ถ้าจะเรียกพระยอดจริงๆน่าจะเรียกลุงด้วยซ้ำ
เออเรียกปูได้เลยอะ
เรียกไงก็เรียกไม่ได้อะไรมาก
กล่องแดงตกหน้าอีเวนต์เลย
ไม่ได้อะไร
ไม่น่ารู้จักอายุห่างกันเกือบ40เลยอะ น่าจะเป็นพี่แม่หมอด้วยประเด็นอะ พี่ยอดอะ
โอ้โห
พี่น่าจะเยอะไหม
เดี๋ยว
แม่เป็นเทวดาอีก
ไปลุย เอาขึ้นรถยังไงวะ
เดี๋ยวร้านจะปิดแล้ว
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
Marked a location.
พี่ไม่รู้ใส่วะน้อง
ฮะกอง airdrop ได้ไง
เที่ยงคืน
ไอทูไอทูปิ
เองเอารถขายของมาด้วยเองมีตังค์ป่ะ
ยูโทเปีย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยมีรถมา
แม่งไอ้ของมาตั้งไกลเพื่อฟาร์มาสเนี่ยนะ
เรื่อยแล้วรอคุณนั่งเรือไปกูไปเอาเอ็มเค
เออ เฮ้ยยังไม่ได้จอดขายของเลย
โอ้บักกี้กูได้หอบมาเลยไปอ่ะ
เอา ไปจอดจอดจอดเขาจะซื้อของจอดจอดจอดเขาจะซื้อของลูกค้าซื้อของ
เฮ้ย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 
ไม่ใช่ป่ะ
เออมีคนอยู่ยัดเอาเลย
ลูกค้าผมมีตังค์
อ๋อมีคนอยู่ยัด
มีขวาคิว
เออตั้งแต่ผมลงอ่ะมีพวกแล้วเว้ยเมื่อกี้อยู่คนเดียว
ยานะยา มันอยู่ตำแหน่งของยา
แถวเสาชุบอะเสาชุบ
สอชุบ
โอ้ย ยาอย่างตา เจ้าจุ๊บยี่จือ
ไอ้นี่ก็อย่าจอดขายของอย่างเดียว
เออ
นะผม
เลย
เรากูส
อยากรู้อ่ะ อยากรู้ว่ามันดีเป็นยังไงไหม คันอย่างเงี้ย
โดดแล้ว
<laughs> ดิฟได้ด้วยไอ้
ตึกตำรวจ
ของเครื่องกระจายหมดแล้วมั้ง
ตึกตำรวจนะ
โดดแล้วตึกตำรวจนะฟิล์ม
ตึกตำรวจไง เอาไง
ตรงนี้ดาดฟ้า
Watch out!
ดาดฟ้าข้างบนเนี่ย ตัวหนึ่งแต่ตัวข้างล่างน็อกแล้ว
อยู่นี่
Marked a location.
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยกระตุกอะไรวะ
เดี๋ยวยิงรถให้ผมยิงรถระเบิดให้ผมหน่อย มีรถระเบิดนะผมนะ ผมเข้าใกล้รถไม่ได้
น้ายิงกันให้หน่อย สัตว์เอ้ย
มันอยู่ตรงไหนของตึกวะ ไอ้ฟิล์มมันอยู่ตรงไหน
Marked a
แหมได้ทีดิ
ของตึกวะ
location. Watch out!
ไม่เห็นเมื่อกี้อยู่บนสโมก
มันอยู่ดาดฟ้าพี่ล่าสุดโดยล่าสุดที่ยิงผมมาอยู่ดาดฟ้า
มันได้ยินเสียงอยู่ชั้นสามนี่เบง
อยู่ตรงสามเหลี่ยมดาดฟ้า ล่าสุดอยู่เหลี่ยม นี้
Watch out! Watch out!
ที่ผมเห็นอะ
ไหนอยู่ชั้นสามวะ
นั่นน่ะดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า
ชั้นสาม ยังอยู่อยู่วะ
หัวหัวมันโผล่อยู่ดาดฟ้า
อยู่นี่
Watch out! Watch out!
คนละตัว
ไม่อันนี้สามตัว
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เพื่อนมัน
หลังคา
Marked a location.
กำแพง
Watch out! Watch out!
ก็ลืมเลย
ในตึกตาย
เรียนรีบอีกเยอะเกินไปวะ กูเรียนรีบอีกเยอะเกินไปเฮีย
ทำไม
จนลืมว่ามันด้านเฮียนี่มีสกิล
นะขึ้นตึกเลยขึ้นตึกเลย มาแล้วซ้าย บนตึกข้างหน้ามี
ผมไม่เฮียตีนี้ไม่มีของเลย
เฮ้ย ยิงหัวไปแล้ว
ลูกหมอน่ะชุบไป หมอ
โอ้ย
ไปดู
ข้างหลังก็มา
ความยาว
Still recall you.
เฮ้ย พี่อะ เมื่อกี้แบบคนไทยด้วยว่ามันพูดกับผมเนี่ยบอกอะไรมันบอกฝากบอกฮานาบิอะไรไม่รู้นะ
เกี่ยวเฮียกับพันธบิ กูทำเฮียอะไรให้มัน
Awesome.
ไม่รู้มันบอกกระจอก
กูไปทำเฮียอะไรให้มัน
มันพูดจริงๆมันบอกกระจอก
I'm recalling a teammate.
แต่จะแมงเลยอะ ไม่สนใจละ
แล้วผมจะเกิดได้อีกเหรอ
Thanks.
พอแล้วมั้ง
<laughs>
แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราตีเดียวกัน
ไม่รู้ดิแหม่
เหี้ยจะมาจังหวะ
ติดคอหน้าอกเต็มที่เลย
โอ้ยเหี้ยอีกนิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ยไปเต็มบ้านเลย
Watch out!
สามตัวฟิล์ม
Watch out!
ไอ้สิงโตนะแม่
แม่งเล่นอยู่ด้วยกันอย่างนั้น
ชุดประกอบเลยเหรอ่ะ
ข้างล่างกำลังขึ้น
ไม่ตายได้ไงนายฟิล์ม
ฮะ
ฟิล์มเราตัวทั้งบ้านได้มาทั้งบ้านมาทั้งบ้านเลย
ไอ้เหี้ยทั้งกดหัวทั้งกดอะไรแม่งไม่น็อกแล้วอ่ะ
ราคา
Marked a location.
เอาทีงี้ตาย
เอาจริงสำหรับ
Awesome.
ไอคิดว่าไม่ได้คมประดันหรอกแค่มันหลายตัว
เออ
หมดทีมแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวหลังคานั่นน่ะผมกดหัวมันไป2 เม็ดแล้วอะแม่งไม่น็อก ที่โดนไอ้หมอยิงตายอะ
ไม่มันยังไม่หยุดพูดอีกเหรอใครวะ
ใช่ปะ
ไอ้กล่องที่หมอยิงน็อกไงไอ้ตัวกำแพง ปากดีไปซาดนั่นไอ้เหี้ยคันว่าติดว่ามีบักหนึ่งโคยืนโคบหลังกันกูสิใส่สูทอยู่ไอ้เหี้ยบักหนึ่งโคบหลังเว้ย
อยู่ด้วยกัน
ไอ้ ที่มันบินขึ้นหลังคาได้นะมันทำไมมันไม่ตาย
ยางว่าสองตัวติดกันว่าไอ้เหี้ยยิงบักหนึ่งเจ็บ
มันตายไปแล้ว ผมยิง
ไม่ไอ้ฟิล์มยิงจะหมดแม็กอยู่แล้ว50 เมตรอะ ไอเนี่ย
มาเจ็บอยู่
ไอ้เหี้ยกด
เออ
ไอ้เหี้ยกดเข้าหัวไป2 เม็ดโดนตัวไปอีกเม็ดหนึ่งแม่งไม่ตายไอ้สัส
อ๋ออย่างงี้รถซื้อของยังสภาพดีอยู่วะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเพื่อน
เรารถอายไปกันเดี๋ยวไปฟิล์มรถอายกับสภาพดีเติบ
ไอ้เหี้ยเพื่อนตายหมดไอ้เหี้ยห่วงรถร้านค้าไอ้สัส
โอ้โหกูสาแบกมาตั้งไกล
มันหยุดพูดยังหมอ ฮะ เทวดา
เฮ้ยมา
Let's fight
หยุดพูดยัง
ซ้ายครับ
together.
ฮะ
มันหยุดพูดยัง
น่าจะอยู่เฉย
แล้ว
อืม
แต่แล้วเดี๋ยวรถยาน รถเหี้ยแม่งชนะ
นึกว่าจะซื้อของ
แสดงว่ามันอาจจะเคยยิงกับเขาออกฟิล์ม
โอ้
แต่เขามาจำซื้อมาได้เพราะมันไม่ได้มี อหย่างสำคัญ
เขาบ่ได้ไปเขาบ่ได้เบิ่งซื้อกันผม
แค่ ทางผ่าน
เออขันพื้นที่ขันพื้นที่โล่งอ่ะกูให้เบิร์ดเลยไอ้เหี้ยวัดระยะนั้น
ดูตังน้าสิ มีอยู่เปล่า
ระยะ 100 200นั้นมาโหลดไอ้เหี้ยกูเล่นในตึกว่าได้ซื้อดอก
เฮ้ย แล้วลุงไปไหนอะ
ลุงตายแล้ว
ตายตั้งนานแล้วนะ
เออไปเป็นปุ๋ยอะนะ
เน่าแล้วโอ้โห
เน่าเน่านานแล้ว
แล้วคนนี้ตายซะด้วย เดี๋ยวก็ย้อนมา เล่นกันอยู่สองคน ปลุกใจไปถึงไหนไม่รู้
ไอ้มันก็พูดจาไปงั้นแล้วอย่าไปถือสามันนะคนเรา ธรรมดา มันไม่ใช่ชีวิตจริงเล่นเกมมันก็พูดไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็เล่นใหม่แล้วมันเจอแล้วมันก็พูดอีกเนี่ย
อืม
Awesome.
มันพูดอยู่แล้วแหละพี่ไม่ต้องห่วงหรอกตรงราคาพี่
อืม เอา
มาถึงราคาเนี่ยไอ้ร้านค้า
ไอ้รถนี่มันอึดดีจังวะ
มาถึง ให้บินข้ามหัวไปวะ
กับมันนะ
เขียวได้ด้วย กีบเต็ก
เอ๊ะน้ำมันหมด
เตเต
แล้วอีกหน่อยหนึ่งจะถึงอยู่แล้ว
บินขึ้นไปเอาตัวถึงนี่บินขึ้นไปซ้ำหมูมันกินดิ เออเหี้ยเอ้ยทีเดียว
เอ้
ฮะ
ย
เราชุบตัวเองไวจังวะ
เดี๋ยว
มันชุบไวจังวะ
นั่งท้ายยิงนั่งท้ายยิงโอ้โหสามตัวอย่าเลย
ไอ้นี่มันชุบตัวเองไวมากเลยนะ
มันถามใครตัวไอ้
ไอ้ตัวร้อยนัดอ่ะมันชุบตัวเองไวมากเลยนะ
คืนสโคปหน่อยเถอะไอ้ห้ำ เดี๋ยวก็กระถินก็มาหรอก ไอ้เหี้ย
เออนะเออนะ
เออนะโชว์ไอ้โชว์ไอ้โชว์จังเดียวเดี๋ยวมันก็จะตายจังเดียว
เฮ้ยซ้ายซ้ายไม่ได้ขวา <laughs> มึงเมาเมา
มันโชว์จังเดียวจะมัน มันโชว์จังเดียวเดี๋ยวจากนั้นมันก็ตายย้อนอย่างสักอย่างคิดว่ามันมีอย่างดีๆอ่ะ เดี๋ยวมันก็ตายงงๆของมันอ่ะไอ้อย่าโชว์เทปมึงจะ
เอ้ยเป็นไง
เนี่ยตายตรงนี้เนี่ย
ที่อย่างนี้แม่งเสือกไม่ตามมายิงนะไอสัตว์ ไอ้เหี้ยทีกูแม่งไอ้เหี้ยแค่ขับผ่านเฉยๆแม่งตามยิงกูเจ็ดชั่วโคตรเลยเวน
มึงเห็นแลมโบขับผ่านเด้อ
เนี่ยแต่ตัวเฮดไอ้ร้อยนัดแต่ตัวร้อยนัดที่น็อกนั่นแม่งชุบตัวเองไวจัดเลย
มันเลือกรถเด้อ มีโอกาสรีบชุบทันทีเลยไว้เฮียว่าแต่ฟิล์มขึ้นไปซ้ำมาสักหน่อยแม่ง
โอ้
อย่า แม่กูต้องไปขัดระบบจาวิทกูนะเนี่ยเพราะมันมีเกไอเก็บออโต้เนี่ย
มันไม่ได้เหยียบออโต้นะพี่ตีมันเหยียบคันเร่งค้างไว้เฉยมือปล่อยจากพวงมาลัยแค่นั้นเอง
อืม
ก็เหมือนขับมอไซค์ปล่อยมืออะ
ไม่รู้จะอยู่ทำไมแล้วเพื่อนตายแล้ว
เอาดีนะขันบอกคำเนี่ยมึงต้องกำระเบิดได้โดนแล้ว <laughs> เอาวิธีบอกคำเนี่ย
ไม่น่า
ขวา
ขับไป
พูดเลย
มือเห็นไหม
เฮ็ดอะไรเรียนไปรถ
รถชมอ่ะ จอดอยู่ข้างตะลิงตรงที่มันยืนซุมกันอยู่สามตัวแล้วเนี่ย
เอ้ย ไว้ครับว่า การรถฟิล์มเสียหลักนะเราฟิล์มบนในตอน้ำเคียนอะไรไหนก็โดนเหยียบซ้ำอะ รถเสียหลักก็พุ่งชนก้อนหินไปเลย
วิ่งมึงไม่ต้องปุ๊บเข้ามาอย่างงี้มันแล้วก็มึงก็วิ่งเข้าวิ่งเลยไปเลยมึงก็ จะเร็วอยู่แล้ว
เฮ้ยเรนโบว์พี่อาร์ตนี่หว่า
มาแล้วยืนยิงแม่งเลย
เฮ้ยบินไม่ได้ ชิบหายแล้วบินไม่ได้
ยืนยิงวัดเลย
ยืนวัดเลยโยกหลบนิดเดียวก็พ้นแล้วแลมโบเฉย
รอมันมา รอมันมา
แม้ก็กระโดดข้ามหัวมันเลยแค่นั้นน่ะ แลมโบมันแบนอยู่แล้ว กะจังหวะดีๆกระโดดข้ามมันกระโปรงรถไปเลย
มันไม่เห็นแล้ว
โอ้ยมาดิ
มึงเนี่ย เอา
เย็ดเย็ด
อ้าว ไอ้เกียตายโง่จริงด้วย
โอ้จังหวะ
ตีมันเหลือซี
ตึ๊ดสือตึ๊ดสือตึ๊ดสือตึ๊ด
ถึงว่ามันคือกล้าขับรถหา